สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่สิบไร่เนาะ ถ้าเราต้องการสักยี่สิบไร่ก็แบ่งขายให้ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่หน้ากว้างมาก พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าของแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตติดกับ คลองส่งน้ำนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางนั้นนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ คือจะแยกเข้ามาจากเส้นถนนบ้านนาแก่งคอยเนาะก็ประมาณสักสองกิโลนะครับ ประมาณนี้เนาะ เข้ามาถึงแปลงเลยเป็นถนนคอนกรีตนะครับ หน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตส่วนติดกับคอนกรีตนั้นคือคลองส่งน้ำน้ำไม่แห้งนะครับ ส่วนตอนนี้ผมพามาดูส่วนที่ ในแปลงเนาะ ในแปลงนี้ก็อาจจะดูรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีหญ้าขึ้นนะครับ บริเวณนี้หญ้าจะขึ้นแต่ก่อนนั้นเตียนเนาะนี่หญ้ามันขึ้นแล้ว มาทำความสะอาดนะครับ ก็สะอาดตาแล้วนะครับ เราจะซื้อยี่สิบไร่ก็ได้นะครับไร่ละเจ็ดแสนนะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวได้ต่อรองกับเจ้าของที่แน่นอน เจ้าของที่ก็คือพี่สาวผมเองครับ ที่เขาได้ มาซื้อเอาไว้ก็อยากจะขายแล้วนะครับ วิวเขาสวยๆแบบนี้ กับพื้นที่ติดคลอง ในราคาที่ จับต้องได้เนาะ หลักแสนนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ ราคาต่อรองได้เนาะ ส่วนนี้ผมพามาดูส่วนที่เป็น พื้นที่แล้วก็วิวเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟอยู่หน้าแปลงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนที่เป็น คลองส่งน้ำนะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนี่แหละครับ ถนนคอนกรีต แยกจากถนนเส้น บ้านนาแก่งคอยเข้ามาประมาณสองกิโล นะครับ ไม่เกินไม่เกินสามกิโลแล้วครับ เข้ามาตามคอนกรีตนี้เลยก็ถึงหน้าแปลงเลย พื้นที่ของเรากว้างมากนะครับ กว้างโอ้โหริ้วเลย หน้าแปลงกว้างมากเนาะ ที่ดินแปลงนี้จะเข้าได้ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาทาง วัดเขาเพิ่มก็ได้นะครับ วิ่งมาก็อยู่ประมาณทักสองสามกิโลเหมือนกัน นะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ นะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟก็อยู่หน้าแปลงแล้วก็มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้ คลองส่งน้ำนะครับหญ้ามันขึ้นมองไม่เห็นนะครับ ก็คือเนี่ยครับจากถนนคอนกรีตลงไปก็เป็นคลองส่งน้ำเลยนะครับ หน้ากว้างมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้ ท่านใดที่มองหาพื้นที่แบบนี้เอาไว้ทำกิจการของท่านหรือว่าทำมาเอาไว้ทำเป็นการจัดล็อกขายก็ได้นะครับ ทำเป็นกิจการจัดล็อกขายก็ดีนะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับซื้อแล้วสบายใจเนาะมีทั้งหมดสี่สิบไร่ แบ่งขายได้นะครับยี่สิบไร่ก็ขายได้นะครับ เดินทางสะดวกสบายเรื่องน้ำเรื่องไฟอยู่หน้าแปลงนะครับมีคลองส่งน้ำยาวนะครับเป็นร้อยเมตรเลยเนาะ ส่วนที่ติดกับคลองส่งน้ำกับคอนกรีตนี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้านะครับไลน์ก็เบอร์นี้เนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับไม่เปลี่ยวเนาะ เรื่องการการเอาน้ำไว้ทำการเกษตรโหแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ สวยๆด้วยวิวเขาด้วยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับสนใจยังไงก็โทรมานะครับโฉนดครุฑแดงสี่สิบไร่พื้นที่ไม่ต้องถมนะครับ แบ่งขายได้นะครับสิบไร่ยี่สิบไร่เรามาคุยกันนะครับขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทราคาต่อรองได้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไปสวัสดีครับ